สวัสดีครับ
อ่า
ผมอยากจะรู้เรื่องว่าเออเมื่อไหร่ผมจะขายบ้านได้ครับผม
เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นแหละคุณไม่มีจุดอายุเดี๋ยวจะลอง
เรื่องแรก
<chuckles>
พยายามกะให้ อ่าขายบ้าน
อ๋อ ตอนนี้ผมอายุสี่สิบหกสี่สิบห้าเพราะว่าเดือนหน้าผมอายุสิบ
ก็พี่ไม่ได้มีจุดอายุพี่จะขายได้ดูได้ยังไงแต่ว่า
อ่าครับผมครับผม
อ่า
จะพยายามกะให้เอ่อเดี๋ยวก่อนขยายหน่อยแมว
ครับผม ครับผมขอบคุณครับ
อันนี้มือขวาใช่ไหม ทำการค้าหรือเงินเดือนคะ
เออผมตอนนี้ผม อืมเป็นกึ่งการค้ากึ่งเงินเดือนครับผมเพราะว่าผมร่วมหุ้นกับบริษัทญี่ปุ่นครับผม
อ๋อร่วมหุ้นกับบริษัทญี่ปุ่นอายุเท่าไหร่นะคะ
ครับผม ตอนนี้อายุสี่สิบหกครับผม
อืม
สี่สิบหก
เอ่อเดือนหน้าอายุสี่สิบหกเดือนเดือนสองวันที่หก
เอ่อ ค่ะ ค่ะ
สี่สิบหกครับผม
ร่วมหุ้นกับญี่ปุ่นนะคะเอ่อตั้งแต่ร่วมหุ้นเนี่ยได้ทุนได้กำไรยัง
ครับผม ยังครับผมเพราะโคโรนาครับผม
โอเค ก็พี่กะว่าประมาณเร็วๆเนี้ยนะน่าจะ
ครับผม
งานของคุณน่าจะดีขึ้นแล้วนี่
อืมครับผมขอบคุณครับ
นะคะ อ่าทุกอย่างก็จะดีเดี๋ยวเข้าไปดูมือซ้ายร่วมหุ้นคุณถือเอ่อดูมือซ้ายคุณถือหุ้นกี่เปอร์เซ็นต์คะ
ครับผม ครับผม เอ่อผมไม่ถือสักเปอร์เซ็นต์นะครับผมผมใช้แค่ชื่อผมอย่างเดียว
อ่ะ อ้าว
ชื่อร้านผมอย่างเดียวครับผม
ไม่เข้าใจ แล้วหุ้นกันยังไงอะคะ
คือว่า คือผมไม่ได้สัญญาอะไรสักอย่างคือว่าผมเอาใจกับ เอ่อเจ้าของบริษัทซีอีโอบริษัทกับผมอย่างเดียวคุยกันอย่างเดียวครับผม
แล้วเขาให้คุณเป็นหุ้นกี่เปอร์เซ็นต์คะ
อืมไม่ระบุครับผม
อ้าว
คือว่า เขาบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างคือให้ผมให้ผมอย่างเดียวแค่นั้นครับผม
แล้วใคร แล้วใครเป็นคนเก็บเงินนะคะ
เอ่อบริษัทครับผมบริษัทของญี่ปุ่นครับผม
อ้าว พี่ยังงง
อืม
คุณหุ้นยังไงเขาเก็บเงินแล้วเขาบอกจะให้คุณแล้วให้ยังไงอะคะพี่ยังมองยังงงงอยู่
อืม
อืมคือว่า อะไรอ่ะคือว่าผมคือสัญญาใจครับผมสัญญาใจ
อืม
ประมาณก็สัญญาใจ
เอ๊ะ
แล้วตอนนี้ให้ไหมยังอะคะ
ตอนนี้คือกำลังรวบรวมทุนคือ คือต้องการกำไรเอ่อต้นทุนคืนครับผมตอนนี้ยังรอรอจังหวะอยู่
แต่เงินคุณไม่ได้เป็นคนเก็บแล้วคุณลงทุนร่วมกับเขาหรือเปล่าคะ
คือว่า เงินทุกอย่างเขาออกทุกสิ่งทุกอย่างสำหรับเรื่องเรื่องเงินเขาออก
อ๋อ คุณ
ครับผม
ฮะ
เรื่องเงินเขาออกใช้ค่าใช้จ่ายทุกสิ่งทุกอย่าง
อ๋อคุณทำหน้าที่อะไรในบริษัทนั้นคะ
ผมแค่ทำ ผมเป็นกุ๊กครับผมกุ๊ก
อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจเข้าใจ
ผมเป็น อ่าเป็นพ่อครัวพ่อครัว
อ๋อโอเคเข้าใจแล้วเข้าใจ
คือเขาไว้ใจผมเขาก็อยากลงทุนกับผมผมก็บอกว่าครับผม
อ๋อเข้าใจเข้าใจ คือพูดง่ายๆค่ะเหมือนพี่มีร้านอาหารอย่างเงี้ยแล้วคุณเป็นคนมี
เออ
อืมครับผม
ฝีมือนะเขาก็จ่ายเงินเดือนคุณด้วยถูกไหมฮะ
ครับผมครับผม
อ่าจ่ายเงินเดือนด้วยแล้วถ้ามีกำไรเขาก็จะแบ่งให้ธรรมดาของเจ้าของผู้บริหารค่ะ
อืม
นะคะเขาก็คิดในใจแล้วไม่มีใครเขาให้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เขาอาจจะแบ่งให้คุณสักห้าเปอร์เซ็นต์ก็โอเคแล้ว
อ่าใช่ครับผมใช่ครับ อืม
ถูกไหมฮะก็โอเค
อ่าครับผมครับผม
อ่าก็
ประมาณ
อืม
มีสิทธิ์ที่จะได้ค่ะแต่คุณคงไม่ได้ถึงกับขนาดเยอะหรอกนั่นเป็นระบบของพี่บริหารที่เขาให้เป็นสินน้ำใจถ้า
อ๋อครับผม
อืม
พี่
อืมครับผม
นะถ้าพี่เปิดร้านอาหารได้กุ๊กที่เก่งพี่ก็จะทำแนวนี้เหมือนกัน
อืม
นะคะคือ
เพราะว่าผมก่อนหน้านี้ผมเปิดร้านอาหารมาสิบปีไม่ได้ทำอะไรเลย ก็เลยเข้าหุ้นเข้าร่วม
ที่ผ่านมาถ้าคุณเปิดมาสิบปีพี่ก็ไม่เห็นเงินเข้ากระเป๋าคุณโดยชัดเจนเลย
อ่าครับผม
สำเร็จไหมฮะ
อ่าไม่ค่อยสำเร็จครับ
ไม่สำเร็จค่ะ นะคะ
ผมเหนื่อย
อืม
คุณทำอย่างเงี้ยดีแล้วนะคะให้เขาลงทุนให้คุณเอ้ย
มากเลยผมเหนื่อยมาก เออ
อืม
ให้ให้เขาแบ่งให้คุณพูดถึงกินเงินเดือนแล้วก็เหมือนมีโบนัสนั่นแหละนะ
อ่า
อืม
ที่ผ่านมาเนี่ยคุณเจอเส้นใจ
อ่าครับผม
นะ
อืม
แล้วยิ่งทำไปทำไปแล้วยิ่งมาสามสี่ปีมายิ่งหนักลงหนักลงถูกไหม
ครับผม
อืม
อืมครับผมผมครับผมผมใช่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 
อืมนะนะเห็นไหมฮะนี่เส้นใจแผงฤทธิ์แล้ว
ตรงนี้ใช่ไหม
เส้นใจ
ที่จะเจอ
อ่าเนี่ยแต่ยังไงเดี๋ยวคุณก็ดีขึ้นค่ะแต่เขาคงให้คุณไม่ถึงกับนั่นเราอาจจะให้ห้าเปอร์เซ็นต์หกเปอร์เซ็นต์ก็เยอะแล้วนะคะก็
ครับผม อืม เออ ตอนนี้อ่าผม บอกบอกตรงว่าตอนนี้ผมไม่เข้าใจกับแต่ระบบเลยเพราะว่าเจ้าของบริษัทเนี่ย เขาเกิดอุบัติเหตุแล้วก็เส้นเลือดเส้นเลือดในสมองแตก
อ่า
อืม
แล้วก็เข้าโรงพยาบาลไง
อืมอืม
เออก็เลยไม่มีไม่ไม่ไม่รู้อะไรสักอย่างเลยตอนนี้
อ่า
เออ
เอาเอาอย่างนี้แล้วกันแล้วใครมาบริหารต่อแล้วคะ
ตอนนี้เป็นรองรองเจ้าของบริษัทอีกคนหนึ่ง
ค่ะนะคะแต่ลูกลองลองแล้วญาติเขามีไหมคะ
ญาติเขาก็มีครับผมผมผมไม่ค่อยไม่แน่ใจเพราะผม
แล้ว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 
เอาอย่างนี้
เขาเป็นคนญี่ปุ่น
แล้วตอนที่สัญญาใจอ่ะสัญญากับใคร
สัญญากับใครคะ
สัญญากับซาโจ้คนเก่าคือว่าเจ้าของบริษัทคนเก่าครับผม
แล้วที่ที่ที่สมองแตกนี่เหรอ
เอาอย่างนี้แล้วกัน
คือซาโจ้เอ่อเจ้าของบริษัทคนเก่าครับผม
นะคะ เอาอย่างนี้นะคะ
ครับผม
เอ
อืม่
อ เขาจะแบ่งให้ อะไรก็แล้วแต่นะคะแต่ว่าคุณไม่ได้เซ็น
อืม
ครับผม
สัญญานะคะก็เขาก็แบ่งให้คุณนั่นแหละ
ครับผม
ตามธรรมดา
อืม
ครับผมครับผม
นะคะแต่ก็ไม่มีอะไร
อืมครับผม
อืม
อืม
นะคะก็มองตรงนี้ด้วยนะคะ
ครับ
ฉะนั้นคุณทำงานอะไรก็แล้วแต่นะคะ
อ๋อครับผม
อืม
คุณพักผ่อนบ้างระวังเรื่องสุขภาพนะ
ครับผม
เมื่ออายุประมาณห้าสิบกว่าระวังสุขภาพคุณจะมี
อืมครับผม
อ๋อ
ปัญหาเพราะเส้นตัดตรงนี้นะทำงานพักผ่อนบ้าง
ครับผม อืมครับผมขอบคุณครับผมดื่มมากจริงๆเลยวันๆอืม
อ่าพี่ไม่ได้มองรายได้อะไรของคุณนะนะคะชีวิตของคุณเงินเนี่ยนะคะเอ่อมันฟั่มฟั่มหงายหงายคุณสังเกตจริงเงินของคุณเนี่ยเดี๋ยวผ่านมาผ่านมา
เออ ผมดื่ม
แล้วก็ผ่านไป
<laughs>
ใช่ป่ะ
ครับผมครับผม
อืม
ยังไงยังไงพี่พัชนีดูตรงไหน
ครับผม
ก็คือเดี๋ยววีหงายแล้วเดี๋ยวฟั่มเดี๋ยวมันแล้วก็ไป
ตรงนี้นะ วีไง
อืมใช่ใช่
ทำการค้า ทำมากี่ปีฮะถอยหลังไปกี่ปีที่ผ่านมา
เมื่อก่อนผมทำสิบเอ็ดปีครับผม
สิบเอ็ดปี
ทำงานคือเจ้าของบริษัทเจ้าของร้านตัวเอง
อ่า อ่าเหนื่อยค่ะ
อืม
อืม
เหนื่อย
เหนื่อยครับเหนื่อย
นะคะถ้าคุณทำอย่าทำงานใหญ่
อืม
นะคะถ้าคิดจะเปิดร้านของคุณเนี่ยอยู่ที่ญี่ปุ่นหรือเปล่าคะ
อืม ญี่ปุ่นครับผม
อ่าอาจจะเป็นไอ้ไอ้เป็นอะไรเขาเรียก
อืม
เดลิเวอรี่ เล็กๆอ่ะทำได้ไหม
อ๋อ
อย่างนั้นจะดีกว่าอย่าไปเปิดร้านใหญ่
อืมตอน ตอน บอกตรงๆว่าตอนนี้ผมไม่ได้คิดว่าเรื่องเล็กๆนะครับผม
อืม
คือตอนนี้ผมคิดว่าเออเปิดโรงงานหรือว่า เป็นร้านอาหารรายสาขาเลยครับผมบอกตรงเลยว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัวคุณคิดจะเปิดเหรอ
ตอนเนี้ยคือ เอ่อตัวผมกับบริษัทครับผมจะเจ้าของบริษัทเก่าแต่เจ้าของบริษัทเก่าเนี่ย เขามีปัญหาเรื่องสุขภาพเลยแต่ว่าไอ้
แมวเลื่อนลงมาหน่อยสิเลื่อนลงมาข้างล่างหน่อย
เจ้าของบริษัทเก่า
อืม
ลงลงลง อ่ะขึ้นก็ได้โอเค เออ
อืม
พี่มองว่าคุณกำลังมองงานใหญ่ใช่ไหม
ครับผมครับผมผมไม่ใช่มองเออใช่ผมผมจะ
อ่า
มองถึงเรื่องโรงงานครับผม
ใคร
อยากจะเปิดโรงงาน
ใครจะทำโรงงานตัวคุณน่ะเหรอ
คือผมออกความคิดกับออกทุกสิ่งทุกอย่างกับอาหารสูตรของอาหารของผมไงแล้วก็เอ่อบริษัทเนี่ยจะออกบริษัทจะออกเงินทุกอย่าง
คุณเอ้ยนะคะ
อืม
จำไว้นะคะ
ครับผม
อืม
ครับผม
เสร็จนาฆ่าโคถึกจำไว้
อืมอืมครับผม
นะคะ
เข้าใจใช่ไหม
ครับผม
เสร็จนาเสร็จอ่านะคะฉะนั้น
ครับผม อืม
อ่า อืม
อืม
ต้องพยายามมีสัญญาไว้เรื่อย
ต้องมีสัญญาไว้ถ้าไม่มีสัญญาคุณก็ไม่เป๊ะค่ะ
อืม
นะคะ
อืมครับผมครับผม
คุณพยายามมองงานใหญ่เกินไป นะคะ
อ๋อครับผมครับครับผม
นะคะมองงานใหญ่เกินไปแล้วก็ไม่มีอะไรที่ผูกมัดเลย
ๆอืม
พี่ว่ากลัวจะเป็นความฝันซะมากกว่า
อ๋อครับผม
นะคะ คือมันไม่มีอะไรที่อยู่ในกำมือคุณเลย
อืม
คุณมองว่าบริษัทนี้จะไปไกลอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนู้นอย่างนี้
อ๋อ ใช่ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
อืม
พี่ไม่มองตัวนั้นพี่เป็นคน
อ๋อ
มองอะไรที่อยู่ในกำมือและคุยกันโดยชัดเจน
อืม
ต่อให้คุณทำให้ก็ได้เป็นหมื่นล้านสัญญาอยู่ที่ไหน และลายมือคุณก็ไม่ง่าย
ครับผม
ขอขอเขาทำสัญญาเป็นลายลักษณ์อักษรเนี่ยฮะ
นะคะ ขอทำสัญญาเป็นลายลักษณ์อักษรได้ไหม กี่เปอร์เซ็นต์
อ๋ออ๋อครับผมครับผม
พี่ว่าเขาไม่ทำง่ายหรอกอืม
ถ้าเขาทำมันจะได้เออ
อ๋อเดี๋ยวผม
อ่านะ
จะ
สบายใจเนาะ
คะเพราะพี่ไม่มั่นใจ
คุยกับ อ่าครับผม
อืม
นะคะ
อ๋อครับผมครับผมครับ
อ่านะคะเดี๋ยวคุณจะมีเรื่องแทนที่เป็นพอห้าสิบ
ผมจะ
อ่าพออายุประมาณห้าสิบกว่าแทนที่มีปัญหาสุขภาพเกิดมีการขัดแย้งกันคุณก็เสียใจดีไม่ดีสุขภาพแย่
อ๋อ อ๋อ
อย่าไปไว้ใจใครนะคะ
อ๋อ ครับผม
อ่านะคะอ่ะ
อืม กิน
ครับผม
ไม่มีอะไร
กินกินเหล้าเยอะเปล่าเนี่ยฮะ
ขอบคุณครับ เออ โอ้สดทุกวันเลยครับผม
อ้า
อ่านะคะ
กินเหล้า
พี่
ทุกวันเลยแล้ว
เยอะไม่ดีไม่ดี
พี่ไม่ให้คุณฝัน
ผมจะถาม
เกินเหตุนะคะอ่ะก็โอเคแค่นี้นะขอบคุณค่ะ
อ่า อ๋อครับผม แล้วก็เรื่องอีกเรื่องหนึ่งครับผม
เรื่องอะไรคะ
คือ ผมจะขายบ้านได้หรือเปล่าพี่
ไม่ทราบค่ะเพราะหาจุดอายุไม่เจอ
อืม
นะคะจะขายบ้านไปทำอะไรคะ
อ๋อ ขายบ้านแล้วก็ผมจะซื้อที่ต่อแล้วก็ขายที่ครับผม อยู่ที่ภูเก็ต
จะเป็นเอ่อจะเป็นการซื้อมาขายไปใช่ไหมคะ
อืมครับผมครับผม
มือคุณไม่ใช่อย่างนั้นนะมันไม่ง่ายอย่างที่คุณคิดหรอกนะคะนะซื้อที่ภูเก็ตจะซื้อที่ไหนตอนนี้เศรษฐกิจไม่ดีแล้วขายใครอะคะ
อ๋อ อ๋อ อ๋อครับผมตอนนี้ผมก็มีบ้านอยู่ภูเก็ตไงแล้วก็
อ่า
เมื่อก่อนผมเป็นคนภูเก็ตนะครับผมแล้วก็ผมก็ซื้อ
อ่าพี่ว่าเอาแค่นี้ก่อนอย่าเพิ่งเอาไปขายแล้วหมุนเงินไปหมุนเลยนะเอาแค่นี้
อืม
อืมครับผม
ก่อนนะพี่มองว่าคุณเป็นคนชอบมีไอเดียค่อนข้างจะฝัน
อืมครับผม
อืม
ใครยกขึ้นอ่านะคะ
อืมครับผม
อ๋อ
อ่าไปในลักษณะของความฝันนะคะอาหาร
อืม
เนี่ยเวลาเขาแต่งอาหารแต่งอะไรเขาก็เป็นคนที่แต่งอาหารเก่งถูกไหมฮะไอเดียเขาก็โอเคนะคะ
อืมครับผมครับผมครับผม
อืม
แต่ว่าคุณอย่าไปมองการใหญ่ทำอะไรอย่าไว้ใจใครนะคะพี่เตือนคุณไว้ประมาณนี้
อืม อืม ครับผม
เส้น
ครับผม
นะคะ
บริวารดีไหมคนนี้ไม่ดีเลยบริ
อ่าเขาต้องเหนื่อยชีวิตคุณนี้ต้องเหนื่อยค่ะ
อืม อืม
อ๋อต้นเลย
นะคะ ต้องเหนื่อยค่ะโอเคนะคะ
ครับผม เหนื่อยจริงผมเหนื่อยทุกวันครับครับผม
ขอบ ค่ะค่ะ
ขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
คือบางทีเขาค่ะขอบคุณคือเขาไม่รู้ตัว
ขอบคุณครับ
อืม
นะคะสมมุติเขาไปช่วยบริษัทนั้นน่ะจะคุยจะทำธุรกิจเปิดสิบสาขาห้าสิบสาขา
อืม อืม ใช่
เราก็ทุ่มไป
ครับ
นะคะ เสร็จแล้วไม่มีอะไรในกอไผ่แล้วมือเขาก็ไม่ได้ถือว่าสวย
อืมเส้นบริวารก็ไม่มีไปเปิดไม่ได้เลยอย่างงี้
นะฉะนั้น คือตัวเขาไม่ได้เปิดบริษัทเปิดแต่บริษัทรับปาก
เออ อืม ครับ
ว่าจะให้
อืม
ว่าจะให้แต่ไม่มีการเซ็นสัญญา
สำคัญรับปากในวงเล่าหรือเปล่าก็ไม่รู้
ค่ะ
<laughs> เมาเมาอยู่
ไม่ใช่ค่ะมันมันไม่ใช่มือนี้ไม่ใช่
นะฮะเออ
นะคะฉะนั้น เออ อ่ะ
นะอ่ะพยายามลองให้เป็นเซ็นเป็นลายลักษณ์อักษรนะ
อ่าเขาไม่เขาไม่เซ็นหรอกนะคะ
นะ เขาก็ไม่เซ็นอีก
อ่าคนนี้ถ้าจะทำแล้วตัวเขาทำงานใหญ่ไม่ได้เพราะว่าเงินมันเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลง
ครับ อืม
นะคะแต่ถ้าบริษัททำได้แต่ต้องมีลายลักษณ์อักษร
อืม
นะในทุนทำได้แต่ถ้าไม่งั้นก็ไม่ต้องทำ
อืมครับ
อ่ะ